สวัสดีครับ วันนี้พี่โอกับน้องเหน่งก็จะพาทุกท่านมาทำเมนูไก่ต้มโค้กแบบนุ่มๆกันนะครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้ผมก็จะขอใช้เป็นน่องไก่ติดสะโพกนะครับ
Okay.
เมนูเนี้ยก็จะเป็นเมนูที่ง่ายๆเลยนะครับใครๆก็สามารถทำได้นะครับเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
อันดับแรกนะครับเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของเมนูนี้กันก่อนเลยนะครับก็มีแค่ไม่กี่อย่างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็น น่องไก่ติดสะโพกนะครับอันนี้ก็จะใช้ประมาณ1กิโลกรัมนะครับ ก็เอาไปล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น รากผักชีนะครับอันนี้คือจะใช้ประมาณ4ต้นนะครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน่องไก่ของเรานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นเม็ดพริกไทยแห้งนะครับอันนี้ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ จะใช้เกลือป่น1ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน่องไก่ของเรานะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเทียมจีนนะครับอันนี้ใช้9กลีบนะครับหรือใครจะใช้กระเทียมไทยก็ได้นะครับก็ทำการปอกเปลือกอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นน้ำโค้กนะครับอันนี้คือใช้ประมาณ1ลิตรนะครับพอดีผมซื้อมาขวดละ2ลิตรที่เหลือก็เก็บไว้กินเองนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะมาทำการโขลกในส่วนของเครื่องเทศของเราก่อนนะครับโดยการใส่พริกไทยแห้งลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกระเทียมจีนนะครับที่เราปอกเตรียมไว้9กลีบนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับอันนี้4ต้นนะครับสำหรับรากผักชีนะครับผมแนะนำให้หั่นก่อนนะครับเพื่อเวลาเราโขลกมันเครื่องเทศของเราจะได้ละเอียดได้ง่ายๆนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเล็กได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ โอเคก็หั่นไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับเราก็จะทำการโขลกวัตถุดิบนะครับทั้งหมด อันนี้คือเราก็จะโขลกแค่พอหยาบก็พอนะครับไม่ต้องโขลกให้ละเอียดมากนะครับ ก็ทำการโขลกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็โขลกไปนะครับคือตอนนี้บอกเลยว่ากลิ่นของเม็ดพริกไทยนะครับกระเทียม ที่เราใส่ลงไปนะครับคือหอมฟุ้งมากเลยนะครับ โอเค ก็จะได้ในส่วนของเครื่องเทศของเรานะครับประมาณนี้นะฮะก็พอหยาบๆนะครับจากนั้นก็เราก็จะตัก ใส่ถ้วยไปพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการหมักในส่วนของน่องไก่ของเรานะครับ เตรียมภาชนะแล้วก็ใส่น่องไก่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับใส่เกลือป่นนะครับ1ช้อนโต๊ะนะครับก็โรยๆให้ทั่ว น่องไก่ของเราเลยนะครับ โรยไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการทาเกลือนะครับบนน่องไก่ของเรานะครับคืออันนี้คือทาให้ทั่วไปเลยนะฮะ ก็จะทาให้ทั่วไปเลยนะครับ เพื่อจะเพิ่มรสชาติให้กับน่องไก่ของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่เครื่องเทศนะครับที่เราโขลกเตรียมไว้นะครับลงไปนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการทาเครื่องเทศนะครับให้ทั่วน่องไก่เหมือนกันนะครับ ทาไปให้ทั่ว โอเคเท่านี้ก็โอเคแล้วครับจากนั้นนะครับผมก็จะขอใส่เป็นน้ำมันพืชลงไปนะครับอันนี้คือผมจะใส่เล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้น่องไก่ของเรานะครับมีผิวที่เงาแล้วก็เนื้อที่ตึงนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับว่าใครไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่เป็นไร แล้วก็ทาน้ำมันพืชให้ทั่ว น่องไก่ของเราเลยนะครับ ทาเข้าไป ทาให้ทั่วไปเลยนะฮะ โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับผมจะนำน่องไก่เนี่ยไปหมักทิ้งไว้ประมาณ20นาทีนะครับ พอครบ20นาทีแล้วนะครับก็จะได้น่องไก่ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็จะมาเตรียมหม้อต้มนะครับในการต้มน่องไก่ของเรานะครับ ใส่น่องไก่ที่เราหมักเตรียมไว้นะครับลงไปเลยนะครับ เครื่องเทศที่เหลือค้างอยู่ในภาชนะก็ เทใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำโค้กนะครับที่เตรียมไว้ลงไปนะครับ ก็ใส่ประมาณ1ลิตรนะครับสำหรับขาไก่ประมาณ3ชิ้นนะฮะ เทลงไปเลยนะฮะ โอเคครับแล้วก็กดน่องไก่ให้จมลงไปเลยนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ สังเกตนะครับพอเวลาน้ำเดือดขึ้นมานะครับก็จะเกิดฟองอากาศขึ้นมานะครับอันนี้คือไม่ต้องตักออกนะครับปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะปิดฝานะครับตุ๋นน่องไก่ของเรานะครับทิ้งไว้นะครับประมาณ20นาทีนะครับ พอครบ20นาทีแล้วนะครับก็ทำการเปิดฝานะครับแล้วก็ เราก็จะกลับด้านของน่องไก่ของเรานะครับขึ้นมานะครับ เพื่อที่ให้น่องไก่ของเรานะครับสุกทั่วถึงกันนะครับ กลับด้านทั้ง3ข้างน่องเลยนะฮะ แล้วก็กดเล็กน้อยนะครับ โอเคจากนั้นนะครับเราก็จะปิดฝาหม้อนะครับตุ๋นน่องไก่ของเราเนี่ยอีกประมาณ15นาทีนะครับ พอครบ15นาทีแล้วนะครับก็ลองเปิดฝาดูน่องไก่ของเราก่อนนะครับโอเคน้ำเริ่มแห้งละ ผมก็จะขอตุ๋นทิ้งไว้อีกประมาณ15นาทีนะครับ พอครบ15นาทีแล้วนะครับเราก็มาทำการเปิดดูน่องไก่ของเรานะครับโอ้โหดูน้ำแห้งแล้วน่องไก่ดูนุ่มมากเลยนะครับ โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไก่ต้มโค้กของเราแบบนุ่มๆนะฮะสังเกตดูฮะ เนื้อจะนุ่มมากเลยนะครับ หนังตึงๆนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะจัดเตรียมใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะ ก็ใส่จานตามความชอบได้เลยนะฮะ สังเกตดูครับ ไก่นี้จะนุ่มเปื่อยมากเลยนะฮะ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะเอาน้ำซุปนะครับที่เราต้มเมื่อกี้นะครับราดลงไปในน่องไก่ของเรานะครับเพื่อความกลมกล่อมแล้วก็เพิ่มรสชาติให้กับน่องไก่ด้วยนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็จะตกแต่งหน้าตาให้น่ารับประทานโดยการใส่ผักชีลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะฮะ โอเคเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไก่ต้มโค้กแบบนุ่มๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยนะครับ นะฮะน่ารับประทานมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอไปทานไก่ต้มโค้กของผมก่อนนะครับสำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมนะครับสามารถดูได้ในใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ